ครับผมสวัสดีครับคลิปนี้นะครับผม กะเบิ้งครับสี่สาวครับ นะครับสี่สาวยืนโชว์หุ่นกันครับผม ประชันความสวยกันครับนะครับ ถ้าไฮไลท์เนาะครับเนาะอันนี้สาวตัวแรกนี่ครับ ตัวที่ออกลูกนี่ที่อยู่ใกล้ๆนี่จะ มาจากอำนาจเจริญครับผมนะครับส่วนตัวที่สองถัดไปก็จะมาจากร้อยเอ็ดนะครับนั่น ส่วนสาวที่ยืนอยู่มุมพุ่นครับนั่นกำลัง เลยกำลังไป หาเล่นกับสาวสารคามนะครับ ส่วนเจ้า สาวบิ๊กใหญ่บิ๊กเบิ้มยืนอยู่สังไกลพุ่นนั่นก็ มาจากอุบลครับผมนะครับ สี่ตัวนี้ก็มาจากสี่จังหวัดนะครับผม นะครับประชันความสวยกันครับ นะครับ นี่เพิ่นเพิ่นก็เพิ่งออกลูกนะครับ นี่ครับผมลูกเพิ่นชื่อเจ้าบิ๊กนะครับผม เจ้าบิ๊กเนี่ยกำลังน่ารักครับ ออกได้ยังวันถึงอาทิตย์ครับนะครับ ได้ยังวันถึงอาทิตย์ นะครับ นี่ครับ หัดเลี้ยงไหมครับเป็น ไอ้น้อยเฮ็ดครับผมเริ่มเฮ็ดครับนะครับส่วนกระท่องอีกสามสาวกระท่องเบิดก็โตแล้วครับผมนั่นกระท่อง ตัวนั้นท้องเจ้าพายุนะครับตัวที่อยู่ไกลสุดครับ ตัวคนนะครับ ท้องเจ้าพายุตัวนั้นสูงร้อยสี่สิบตัวครับผม ส่วนตัวที่กำลังเดินมานี่กระท้องเจ้าพายุคือกันครับผมตัวนี้จะออกมูล่านะครับ นี่ครับสาวกำลังเดินมานี่ สูงร้อยสามสิบสี่นะครับ สามสิบสี่ นี่กระท้องสี่ห้าเดือนด้วยกันครับผม ตอนเพิ่นจะท้องไอ้เก่าเจริญนะครับตัวที่ยืนอยู่ไก่มูฟังพุ่นนะครับ ท้องเก่าเจริญนะครับ ประชันความสวยกันครับ ประชันความสวยกัน นะครับผม เราคุณอื่นพึ่งยับ นั่นสองเดือน เลี้ยงแบบ ง่ายๆครับผมนะครับ เลี้ยงไว้พร้อมเฮ็ดงานมาใส่เวลาว่างมาเลี้ยงนะครับผม นะครับ เดี๋ยวหลังปีใหม่ก็จะออกครบเบิดกุโตแล้วครับผม นะครับ นี่เพื่อนนี่ได้ตั้งซื้อเจ้าบิ๊กพอเพิ่นออกก้อนหมู่ นะครับจะเอาอำนาจเพิ่นออกก้อนหมู่ อ่า นี่ครับ กำลังน่ารักเลยครับผม กำลังน่ารัก มาเลือกเอาครับผู้ใดสนใจตัวใด <laughs> มาเลือกแบ่งปัน แบ่งปันทุกตัวครับผม ไม่ได้ใส่ไม้กันสั่นครับ นะครับ ก็เป็นมือใบหัดเลี้ยงครับหัดซื้อมาเลี้ยง ลองเลี้ยงเบิ่งครับ ว่าเป็นจังใดนะครับผม ผมตัดสินใจเลือกเอาเป็นควายท้องนะครับ มาเลี้ยงนะครับผม เมียผมจะเอาแม่ลูกเราเลยตัดสินใจว่าเออซื้อควายท้องมาซะมาลุ้นทางในนะครับ แล้วก็เลือกเอาที่พ่อเอาตัวที่ผสมหลอดมานะครับผม ทุกกันก็มีใบมีหลอดครับ มีใบมีหลอดเบิดทุกตัวครับผมนี่ครับ ยกเว้นตัวอยู่นี่ครับตัวนี้สมไม่พอรับจ้างนะครับผม ค่าสมพันหนึ่งพันนะครับเจ้าของเก่าพันว่า นะครับผม ก็ เอาออกมาย่างยืดเส้นยืดสายครับ นี่ครับผมมาย่างยืดเส้นยืดสาย เล่นน้ำ ผมก็ปลูกหญ้าไว้นี่แหละครับ ไว้เพิ่นเบิ่ง ไว้เพิ่นเบิ่งนะ <laughs> จะเกี่ยวให้เพิ่นกินเอาครับผมนะครับ น้ำมันก็เกี่ยวให้กินเอานะครับ ก็เป็นความสุขแบบ บ้านๆนะครับผม นะครับช่วงวันหยุดเขาก็ มาเลี้ยง นะครับวันธรรมดาเขาก็ยังมาเช้าเขาก็เกี่ยวหญ้าให้อาหารแล้วก็ไปเฮ็ดงานนะครับผม ยามมื้อแลงก็มาเกี่ยวหญ้าให้อาหาร นะครับ เอาน้ำใส่ไว้เอาเฟียงใส่ไว้ก็ถึงกลับไปเฮ็ดงานครับเป็นจั่งซั้น นะครับผมใช้เวลาอยู่กับมันก็ประมาณชั่วโมงกว่าครับแต่ละมื้อนะครับ ช่วงเช้าก็ชั่วโมงกว่านะครับ หกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงครึ่งบางเทื่อก็หกโมงถึงเจ็ดโมงครึ่งซี้นะครับผม ช่วงเวลา นะครับ โดยประมาณก็ยามมื้อเช้าหกโมงหาเจ็ดโมงครึ่งแหละครับ ยามมื้อแลงก็ห้าโมง ครึ่งเลิกงานมาฮอดก็ มาดูแลเพิ่นครับผมนะครับ ก็มาให้ ยาให้อาหารเพิ่น นะครับผม เริ่มที่แรกก็เริ่มต้นจากเลี้ยงตัวน้อยๆนะครับผมบัดนี้ก็เลยมาเปลี่ยนวิถีใหม่นะครับหลังจากปล่อยชุดนั้นออกไปแล้วก็เลยชุดนี้มาลงนะครับ ก็เลยเลือกเอาเป็นควายท้องมาครับ นะครับสำหรับมือใหม่ลองคิดเบิ่งแนวครับ ระหว่างซื้อควายท้องกับควาย น้อยหรือว่าควาย นี่มาผมว่าถ้าซื้อควายน้อยมาใช้ระยะยาวครับ นะครับผมเลยตัดสินใจซื้อเอาควายท้อง มาทุกตัวครับตัวนี้ ก็มาออกลูกกับผมนี่นะครับเหลืออีกสามตัวนั่นเบิ่งสิเป็นจั่งใดนะครับผม นี่ครับ ถ้าตัวเก่าเจริญออกมา เป็นตัว แม่ก็สิเอออัปเดตราคาเนี่ยนะครับผม นะครับ ส่วน ตัวนั้นก็สิเจ้าพายุนะครับสองตัวด้านนั้นก็ผสมเจ้าพายุไปทั้งสองตัวนะครับผม เลี้ยงไปเฮ็ดงานไปนำครับผมเป็นอาชีพเสริม นะครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ ว่าผู้ใดสนใจหรือว่าใจมักนะครับตัวนี้ต้องใจมักนำครับผม ใจมักอะซื้อมาเลี้ยงเบิ่งครับนะครับ แล้วสิติดใจ นะครับ นี่ฮะ บรรยากาศ มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนได้จักหน่อยครับ อืม อ่าโอเคครับผม คลิปนี้ก็จบไปครับ คอกงัวเล็กๆเอ้ยคอกควายเล็กๆของ ผมเองครับผม สวัสดีครับ